กรรมบันดาลตอน มรดกร้อน เรื่องเล่าจากคุณแหวนทอง รักโลภโกรธหลง ล้วนแต่ทำให้คนเราพบกับความพินาศมามากต่อมากแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถ้าเราควบคุมให้อยู่ภายใต้อำนาจของจิตได้ก็จะเป็นคุณ แต่ถ้าปล่อยให้มันมีอำนาจเหนือจิตใจเราเมื่อไรก็จะกลายเป็นโทษเมื่อนั้น เช่นเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของคนผู้หนึ่งซึ่งมีความรัก หากไม่ใช่ความรักในเพศตรงข้ามแต่เป็นความรักในสมบัติพัสถานรักจนพาไปสู่ความโลภที่อยากได้เป็นของตนแต่เพียงผู้เดียว ครั้นไม่ได้ดังใจก็โกรธเมื่อคนเรามีโทสะเกิดขึ้นความยั้งคิดใดๆก็ไม่มี จนกระทั่งเห็นช้างเท่าหมูไปหมด ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านจึงสอนไว้ว่าเมื่อมีโทสะพลุ่งขึ้นให้พยายามนับหนึ่งถึงสิบให้ได้ขอเน้นคำว่าพยายามเพราะท่านเข้าใจดีว่าขณะที่คนเรากำลังโกรธนั้นมักจะปล่อยให้อำนาจลุแก่โทสะมากขึ้นโดยไม่พยายามสงบจิตใจเลยการนับหนึ่งถึงสิบจึงเป็นการชะลอโทสะได้อีกวิธีหนึ่ง ฟังแล้วปฏิบัติได้ยาก เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกให้พยายามเข้าไว้เป็นดีมันเป็นเหมือนวงจรลูกโซ่เมื่อมีรักโลภโกรธแล้วที่สุดก็จะเกิดหลงตามมาติดๆบ้างก็หลงถูกบ้างก็หลงผิดแต่เป็นหลงผิดเสียละมากกว่า และไอ้ความหลงผิดนี่เองที่ทำให้คนเราตายทั้งเป็น หรือต้องตายไปจริงๆมานักต่อนักแล้วอย่างเช่นนายกลัน นายกลันเป็นบุตรชายคนเดียวของตระกูลนี้มีพี่สาวคนหนึ่งชื่อมะลิบิดาเสียชีวิตตั้งแต่นายกลันยังเล็ก เหลือเพียงมารดาที่เลี้ยงดูสองคนพี่น้องนี้มาจนเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว นายกลันแต่งงานก่อนพี่สาวเขาพาภรรยาเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านด้วย มะลินั้นยังไม่ได้แต่งงานจึงรักหลานซึ่งเป็นลูกของนายกลันมากใช่ว่ามะลิจะไม่มีคนมารักไม่ชอบถึงไม่แต่งงานมีผู้ชายหลายคนที่รักมะลิแต่มะลิยังไม่คิดที่จะมีเหย้ามีเรือน ผู้หญิงอายุยี่สิบปีสมัยเมื่อสี่ห้าสิบปีที่ผ่านมานั้น ถ้ายังไม่แต่งงานโอกาสที่จะขึ้นคานก็ถือว่ามีมาก เพราะบางคนก็แต่งงานกันตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหก ปี ที่อยู่มาถึงยี่สิบปีอย่างมะลินี่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นสาวแก่บนคานทอง มารดาที่ชรามากของนายกลันมีความคิดว่าควรจะจัดการแบ่งไร่นาที่มีอยู่ให้ลูกสองคนคนละครึ่ง เพื่อว่าแกตายไปแล้วกระดูกจะได้ไม่ร้องเพราะเหตุที่พี่น้องแย่งมรดกกัน อนิจจาความวิตกกังวลของแกมาเร็วเกินกว่าจะคาดคิดเพราะเหตุการณ์ที่แกหวั่นวิตกได้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาแกเอง นายกลั่นเมื่อรู้ว่ามารดาจะแบ่งที่ดินให้คนละครึ่งกับพี่สาวเขาถึงกับโมโหโกรธาออกปากต่อหน้าทุกคนในบ้านว่าที่ดินทั้งหมดควรตกอยู่กับตนแต่เพียงผู้เดียวเพราะตนเป็นผู้ชาย เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องมีภาระเลี้ยงดูครอบครัวพี่สาวตนก็ไม่ได้ออกเหย้าออกเรือนไปไหนต้องกินอยู่ในบ้าน มารดาผู้ชรากับมะลิได้ฟังคำพูดของนายกลันแล้วก็เกิดความเสียใจอย่างที่สุด ลับหลังนายกลันมะลิบอกมารดาว่าไม่อยากได้ที่นาหรอกให้น้องชายไปเถิดแต่มารดาคัดค้านเพราะรู้ดีว่า ถ้ามรดกตกไปอยู่กับนายกลันเพียงคนเดียวมะลิจะต้องไม่มีที่ซุกหัวนอนเป็นแน่ ดังนั้นผู้เป็นแม่จึงคิดว่าต้องรีบจัดการให้เสร็จโดยเร็วที่สุดแต่ใครจะคิดถึงว่ามันจะช้าไปกว่าอีกความคิดหนึ่ง วันต่อมาขณะมะลิกำลังหยอกล้ออยู่กับหลานชายวัยสามเดือน ฝนก็ได้เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่มีเค้ามาก่อน มะลิรีบลงจากเรือนไปเก็บผ้าอ้อมหลานที่ตากอยู่หน้าระเบียงบ้าน ทันใดนั้นเสียงปืนก็ลั่นขึ้นติดติดกันมะลิฟุบลงจมกองเลือดพร้อมกับผ้าอ้อมของหลานซึ่งกำแน่นอยู่ในมือ สายฝนชะล้างเลือดของผู้บริสุทธิ์ไปสิ้นแต่เลือดชั่วที่เปื้อนมือของน้องชายผู้โลภมากจะไม่มีวันหายไปได้ ฝ่ายผู้เป็นแม่งกเงินมาดูเหตุการณ์ เมื่อรู้เห็นว่าอะไรเป็นอะไรนางถึงกับสิ้นสติพุทโธเอ๋ยกับผืนนาผืนไร่เพียงแค่นี้น้องถึงกับฆ่าพี่ได้ลงคอ ไอ้กลันมันโลภสักวันเถอะกรรมจะตามสนองมัน ข้าเห็นมันนักแล้วไอ้พวกโลภมากนะลาภหายทุกครั้งไป ไอ้เนรคุณ ไม่รู้จักบุญคุณของพี่สาวเวลามันไปทำไร่ทำนา ก็ใครล่ะที่อยู่บ้านหุงข้าวหาปลาช่วยเมียมาเลี้ยงไอ้หนูนะ สารพัดจะเป็นที่โจทย์ขานกันไปในหมู่ผู้คนที่มาร่วมงานศพของมะลิ แต่แรกก็ไม่มีใครอยากจะมาช่วยงานเลยเพราะเขาเกลียดน้ำหน้าในกลัน ดีแต่ว่าทุกคนเห็นแก่ผู้ตายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ มะลิได้ช่วยเหลือการงานของทุกคนอย่างเต็มใจไม่ว่าจะงานบวชงานแต่งงานศพตลอดจนการลงแขกเกี่ยวข้าวมะลิไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ ผิดกับนายกลันราวฟ้ากับดินนายกลันปฏิเสธทุกงานอ้างว่าไม่ว่างบ้างละไม่สบายบ้างละไม่มีคนอยู่เฝ้าบ้านบ้างละสารพัดจะกล่าวอ้างได้ จนใจจริงๆนั่นแหละนายกลั่นถึงยอมลงแรงช่วยเพื่อนบ้าน ชาวบ้านต่างเป็นเดือดเป็นแค้นแทนมะลิผู้ตาย ที่เห็นคนร้ายยังลอยนวลอยู่ ใช่ว่ามารดาจะเห็นดีเห็นงามด้วยเมื่อไรที่น้องฆ่าพี่แต่นางก็ตกที่นั่งน้ำท่วมปาก ไหนไหนมะลิก็ตายไปแล้ว ถ้านายกลั่นต้องติดคุกติดตารางไปตัวนางลูกสะใภ้และหลานเล็กๆจะอยู่กันได้อย่างไร เถอะใครสร้างกรรมไว้เขาก็จะรับกรรมนั้นเข้าสักวัน เมื่อนางปลงตกเช่นนั้นจึงเป็นอันว่าเรื่องราวที่นายกลั่นฆาตกรรมพี่สาวตนเองได้จบลง ห้าสิบกว่าปีมานี้เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองปกครองไม่ทั่วถึง ยิ่งไม่มีเจ้าทุกข์ด้วยแล้วคดีความต่างๆก็มิได้ถูกสอบสวนแทนที่นายกลั่นจะรู้สำนึกว่าตนเป็นฆาตกรเลือดเย็นที่ฆ่าได้แม้กระทั่งพี่สาวตนเอง แต่เปล่าเลยนายกลั่นประพฤติตัวเหลวแหลกยิ่งขึ้นวางท่าเป็นเจ้าของที่ดินนับร้อยไร่ วันๆไม่ทำงานทำการอีกต่อไป นอกจากเที่ยวเตร่เฮฮาลุ่มหลงในอบายมุขทุกทาง ยิ่งเมื่อมารดาผู้ชราภาพจากโลกนี้ไป นายกลั่นก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าตนหายใจได้ทั่วท้องโดยไม่ต้องทนมองหน้าแม่ที่มีสายตาประณามเขาอยู่ตลอดเวลา มัคคนายกวัดมีความเห็นว่านายกลั่นมีฐานะขึ้นจึงน่าที่จะบริจาคเงินเพื่อสร้างเมรุถวายวัดได้ แกอ้างเอ่ยว่ามันเป็นบุญกุศลอย่างสูงที่สร้างเมรุเผาศพให้แก่วัดเพราะทุกคนในหมู่บ้านจะได้ใช้โดยไม่ต้องไปเผากลางแจ้งอีก นายกลั่นได้ยินดังนั้นจึงตวาดมัคคนายกว่า เรื่องอะไรตนจะเอาเงินไปสร้างเมรุพวกชาวบ้านจะได้มาใช้ด้วยเป็นไร เรื่องบุญกุศลไม่ต้องมากล่าวอ้างถ้าตนไม่มีบุญตนจะได้ครอบครองที่ดินนับร้อยร้อยไร่หรือ มัคคนายกเลยกลับวัดไปอย่างผิดหวัง บางครั้งมัคคนายกวัดจะมาขอแรงจากนายกลั่นไปช่วยการงานที่วัดจึงมาตามที่บ้าน ปรากฏว่าไม่เจอตัวนายกลั่นภรรยาเขาบอกว่าโน่นแถวบ่อนไก่ชนปลากัดถั่วโปไฮโลน้ำเต้านั่นแหละที่นายกลั่นหมกตัวอยู่ มัคคนายกก็ไปพูดดีด้วยแต่ถูกนายกลั่นกับพรรคพวกตะเพิดออกมา นับตั้งแต่นั้นแกก็ไม่กล้ำกลายเข้าไปในถิ่นโลกีนั้นอีก พลางสาปส่งว่าจะไม่ขอร้องหรือขอแรงใดๆกับนายกลั่นอีกต่อไป บัดนี้นายกลั่นเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นอบายมุขเป็นสิ่งนำความสุขมาให้ตนเสียแล้วลูกเมียขอร้องเท่าไรก็ไม่เป็นผล ผีพนันมันสิงสู่อยู่ในร่างคนจนบดบังจิตใจทำให้นายกลั่นละทิ้งความรับผิดชอบไปหมดสิ้นไม่เลี้ยงดูลูกเมียอีกต่อไปเสียพนันกลับมาก็ตบตีลูกเมียถ้าได้พนันก็ฉลองกับน้ำเมาจนหมด นางทนไม่ไหวจึงหอบลูกเต้าหนีไปจากนายกลั่น หลังจากนั้นนายกลั่นต้องใช้ที่ดินจำนองไว้กับเจ้ามือพนันที่สุดที่ดินผืนนั้นก็ตกเป็นของคนอื่น บ้านเรือนไทยของตนเองก็ถูกเจ้าของเงินที่นายกลั่นไปกู้เงินเข้ามาสำมะเลเทเมายึดไปสิ้น ผลสุดท้ายนายกลั่นก็ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลยผืนนาผืนไร่ที่ได้มาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของพี่สาวร่วมสายโลหิต บ้านซึ่งสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของบิดามารดาลูกเมียที่ตนเคยรักใคร่ได้สูญหายไปจากชีวิตตนเองเพียงชั่วระยะเวลาไม่กี่ปี คงเหลือก็เพียงซากชีวิตหนึ่งซึ่งยังมีลมหายใจ ไม่ว่านายกลั่นจะหันหน้าไปทางไหนก็มีแต่สายตาดูหมิ่นเหยียดหยามสมน้ำหน้าชิงชังจากทุกคน นายกลั่นขณะนี้เหมือนสุนัขกลางถนนตัวหนึ่งเท่านั้น ร่างกายผอมโซไม่มีที่ซุกหัวนอน ไม่มีใครญาติดีด้วยสักคน แม้แต่พวกเดนคนด้วยกันก็ไม่ต้อนรับกรรมที่ทำไว้ได้มาสนองนายกลั่นโดยทันตานายกลั่นเพิ่งคิดได้ว่าของทุกอย่างที่ได้มาอย่างทุจริตมันไม่อยู่คงทนไปได้นาน ตนฆ่าพี่สาวเพราะความโลภฆ่ามารดาเพราะความเศร้าโศกเสียใจในการจากไปของมะลิฆ่าลูกฆ่าเมียเพราะอบายมุขสุดท้ายฆ่าตัวเองเพราะกิเลสตัณหา นายกลั่นจึงไปขอท่านพระครูที่วัดบวชให้ตนเพราะตนสำนึกผิด รู้ในกรรมที่ตนก่อแล้วกระนั้นชาวบ้านก็ยังค่อนขอดว่านายกลั่นบวชเพื่ออาศัยผ้าเหลืองขอข้าวัดกิน แต่นายกลั่นก็ไม่รู้สึกโกรธแค้นอีกต่อไปก็เจ้าความโกรธแค้นนี่ไม่ใช่หรือที่ทำลายชีวิตตนทั้งชีวิต พระกลั่นอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสได้ไม่นานเมื่อร่างกายซึ่งสะสมทั้งฝิ่นสุรายาเมาเข้าไปมากเมื่อครั้งก่อนบวช นายกลั่นก็กลายเป็นคนอ่อนแอ เมื่อบวชมาได้ไม่นานนายกลั่นก็สิ้นใจไปทั้งเพศบรรพชิต ชาวบ้านต่างว่ากันว่าบุญตามไม่ทันกรรมเลยจริงๆแม้นายกลั่นจะบวชล้างบาปตั้งใจแผ่บุญกุศลไปให้บิดามารดาโดยเฉพาะพี่สาวที่ตนสังหารมากับมือ ได้มารับผลบุญของตนกระนั้นกรรมที่ตนก่อไว้อย่างสาหัสสากรรจ์มันก็ย้อนมาสนองเข้าจนได้